ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนนะครับเนาะอามือนี้แอดมินเดินทางมาหาข่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้อครับเด้อค่ายร่มไทรงวดที่แล้วเขาเต็มเต็มๆเก้าหาเนาะครับเนาะอ่าขีดเส้นถือให้พร้อมพี่น้องผู้ใดติดตามเขามารับชมรับฟัง คือสิหูดีเนาะครับเนาะเดี๋ยวแอดมินพาเขาไปเบิ่งแนวทางจากปูงวดนี้ให้มาตองวดสดๆร้อนๆให้มาก่อนไข่ นะครับเนาะเขาไปเบิ้งบรรยากาศร่วมกันครับอ่ามาเบิ้งอ่ะนะครับเนาะ
เออ
หาเก้าครับผม เข้าเต็มเต็ม
ห้าเก้า
เก้าหาเนาะผู้ให้เก้าหา
เก้าห้าเลยเหรอมาให้สิมา
ขีดขีดเส้นถือความ
ติ๊กถูก
โอ้ ยพี่น้องเลขสูตรล่างไม่ต้องกลับ ฟันล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
อืม อืม
พี่น้องเอ้ย <laughs> คักว่าบาทเตี้ยอ่า
อืม
เขาเต็มเต็มๆนะพี่น้องเด้อ
ว่าท่านได้ไปเสมาเสมา
อืม
เอาปูกะมาพอแล้วเนาะข้าเจ้าจมหลายว่ามัน
อืม
เต็มมันอันมันอันนั่นเนาะ
เอากับเอาก้อนหมูเลย
เอาก้อนหมูแล้วเนาะ
ปาดทั่ว
ปาดโทษปาดโทษขี้ถอดปูเลยเนาะปาดโทษบ่ได้กลับยักเม็ด
ปาดท่อ
สูตรลางของแท้ได้วะ
เนี่ย
อืม
โอ
หาความหาไก่มันของแท้ก็อยู่รอยนี่
้ ฮะ
อืมฮะเนี่ยครับยังไก่ปูอ่ะของแท้มันอยู่รถนี่แล้ว
เออจากบ่เตีย
นี่ก็บ่
เอ่อสูตรล่างครับผม
อืม
บ่ต้องกลับเด้อพี่น้องเด้อเข้าเต็มๆขีดเชียงไม้ถูกให้พร้อม
อืม
อืม
อ่า
คักวะ
เออพี่น้องเอ้ย
จังซั่นแหล้ว
บาฟ้าไว้ก็บ่อยู่งานนี่ออกขนาดเลย
อืม
อืม
อยู่บ่ยังบ่ทันได้เขียนหยังอยู่เนี่ย
กระดาษให้ใส่กระดาษให้ให้โจรบ่
ปากกาของเฮา นี่ไงนี่นี่นี่
เออได้ละ
ว่ามา
อืม
กระแดงมา
กระแดงมาปู
กาแดงกาแดง
ปาดโอ้ปากกาแดงให้ปูเลยเปล่าเลยปูอ่ะ
ปูเร็ว เอาตัวแดงเมืองเกือกด้วยตัวแดงเมืองเกือกเลย
ปูอ่ะหนหวยแล้วปากกาแดงไปเลย
เป็นให้เว้ย
อืม
เป็นเป็น
เนาะ
ว้ายบ่เป็นไดก็
มันยังอยู่ยังมาล่ะ
ซาจนจนอยู่เนาะปัว
ฮะ
ซาจนจนด้วยตัวเดียวโคโลเลยเนาะ
ถ้ากายมันแท้
อืม
เลขหน่อยสุดเลขสี่คู่ซึ่งเขา
อืม
หาเลย
ล่างพร้อมเด็กล่างพร้อม
อืม ปาดตัว
อืม
ไม่บรรทัด
เนี่ยเนี่ยตีเส้นมานะ
ปูเฮ็ดให้เบิ่งกันไป อ่า ปูตีเส้นให้ดูเป็นจ่าๆเลยมึงดูปูว่าเปล่าก้อนหมูได้ปู
ปาดตัว
บ่เฝ้าเถอะบ่เฝ้า
มันจะมันจะฟาดอะไรเตี้ยว้ายเลขของแท้เนาะ
อืมปวดนะเมื่อไม่บรรทัดปูรถ
บ่ต้องไปหาไสเนาะปูเนาะที่นี่ที่เดียวจบ
อืมเดี๋ยวจบโลด
อืม
เอฟเอฟซีสิบ่ฝากไม่ซื้อไม้บรรทัดมาให้ปูบ่เนาะ
มันมันออกมานี่ปั๊บนี่มันมันขายออกมานี่อื่นนี่ก็ได้รถเดียวเดียว
โอ้
เออ โอ้สั่งอืม
มักจะเช่นเนาะปู สาธุเออ
โอ้ ผมก็ว่าอยู่
ปูคนมักใส่ปากกาลายสีมาให้เนาะ
คันเลขอะคำนวณน่ะ
อืมมันสิยากบ่
บ่ได้ยากจักเม็ดเด้
สีดำผมมีดีปูติ๊ก
ถ้ามันออกเบอร์นี่ก็เข้าอีกแล้วปู่แม่นบ่ปู่
เอาอีกแล้ว
โอ้ย มันสินานออกแท้น้อ
แก่มือบอกไว้
เออจะได้แก้มืออืม
อ๋อแม่บรรทัดปูทำเลยอืม
ไม่
นะ
นี่สิ
ใจยังให้ออกมือพุ่นละเอียดเลยจะได้แก้ขึ้น
นั่นแหล้ว เลยแก้ขึ้นในวัดเอง
อืมมันก็เลขกระดังคักเนาะปู่ปู่ให้ขีดให้ถือคัก
อืม
โอ้
เอาไปเอา
ออกปุ๊บคำนวณได้ปั๊บเลยมาให้
เออ วิ่งหกบ่ได้วิ่งหกวิ่งเจ็ดวิ่งหนึ่งบ่หกกับหนึ่ง
ไข่ล่มใส่ค่ะพี่น้องเอฟซี
อ่า
วัดที่แล้ว
เพิ่นให้
เก้าห้า
อ่าหกศูนย์เพิ่นขีดเครื่องหมายถูกหกศูนย์
อืม
กับเก้าห้า
ไม่เขียนได้
อย่าแม่นได้ทั้งบนทั้งล่างถ้าเจ็ดมาเจ็ดสี่ใส่ว่าซั่นเด้
อืม
เกือบแม่นเจ็ดสามพี่น้องเอ้ยมึงดู
นี่
ลบลีกดิ
อืม
อ่าถ้าเจ็ดยังอยู่เจ็ดสี่เพิ่นว่า
อืม
มึงดูถ้ามันเจ็ดสามทั้งบนทั้งล่างเลย
แยกให้ได้บัดเด้อ
ครับผม
โอ้ งวดนี้
มันนี่
แยกให้พร้อมปูว่าอืม
แยกอ่าทั้งเทิงกับทั้งใต้บ่ปู
อืม
เอ็งกับตารางเลย
ปูกับตาราง
อืม
เอา
กินเป๊ะอีกแล้ว
ป้าโทษป้าโทษพี่น้องเอ้ย
อ่าเป๊ะมาแล้ว
มันคักบ่บาดนี้เอ้าเครื่องหมายถูกไปใส่
เอาบัด
ก็ไม่ถูก
ปู
เอาเครื่องไม้ถูกป่ะ
เครื่องหมายถูกไงเอา
เครื่องไม้ถูกป่ะ
ต้องเครื่องหมายถูกด้วย
มาอีกแล้ว
วงรถเปียง
เอาวงกันแล้วแต่ครับผม อ่า
อืม
อืมนั่น
อืม
ป้าโทษป้าโทษ
ครบสูตรเป๊ะไป
เอาบัด
จื้อว่าบาทนี่ไม่ต้องไปหาที่ไหนครับผม อยากได้ของแท้ที่นี่พี่น้องเอ้ย
วันนี้แยกให้พร้อม
ครับผม
แยกให้เลยบัด
อืม
มีบนไม่ล่างบัด
ครับผม
ล่างก็อยู่หั่นละบนก็อยู่หั่นละ
บนล่าง
แล้วแต่
บนล่างเขียนให้เรียบร้อย
สิพากันพิจารณาเบิ่งเอา
อืมใช่ร่มใส่
อ่าวิ่งหกวิ่งเจ็ดเลขวิ่งนี่เขามัดปีมัดศาสตร์ได้อพี่น้องเด้อเขาตลอดปีนะครับเนาะตาวังหันกะเก้าหาเขาเต็มเต็มๆสูตรวิ่งล่างเพิ่น
อืม มาล่างความมาเอง
อ่าครับผมแตว่างวดนี้สี่คู่คือเก่า
วัน วัน วันนี้เสนอบนพร้อม
อ่าเสียหายข้างบนพร้อมว่าหันได้อ่า
อืม เออ
อืมล่าง
ขั้นเจ็ดมาเจ็ดสี่ว่าซั่นเด้อพี่น้องบนเนาะ
อืมรอเจ็ดหาโอ้เจ็ดสามตัวตัว
ครับผมงวดนี้ปูแยกให้เลยหมุนหงิด ให้ล่างครับผมสองสอง
นั่นด้วยเว้ย
วิ่งหกวิ่งเจ็ด
นี่
หนึ่งหนึ่งติดมาปู
หนึ่งเรื่องหกกับหนึ่ง
วิ่งหกกับหนึ่งเน้นเนาะ
ตาจับจับกูมานี่ไปหนึ่งหนึ่งเก้าเลยเลย
หนึ่งเก้า
เออคัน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 หกสิมานี่ไปหกหกแปด
ค่าหนึ่งมากกับหนึ่งเก้าค่าหกมากกับหกแปด
อืม
ตัวสี่บปู
เออ
เน้นล่าง
เออก็เล่นบนนี่คือสองหาเลย
สองหาวงกลมเน้นเป็นเป็นพิเศษ
เน้นบน
เออ
สองหา
เออสองหาแน่นอนแหละหา
แน่นอนเลยมันปู
เอาแม่คันหมดคันคันมันบ่นั่นอันนั้นซะแล้ว
หึคันบออกซะนะ
บ่คันสมมุติว่าคันมันบ่ไปตำเลขเขาซะแล้วว่า
โอ
โอ้คันบ่เจอ้เลขดัง
เออจังเจอก็เจอเลขดังกับสองหา
คันบ่เจอปะทะกับเลขดัง
อืมแต่เบิ่งเด้อแต่เราเลขดังเขามากันใส่สองหาสองสี่เลย
อืม สอง
บ่ขายเลยเหรอ
สองหาสองสี่
อืม
บน
อืม
แต่ว่าเน้นก็คือปูวงกลมให้คือสองหาถ้าเบิ่งมันสิอัดก่อนพี่น้องปูว่า
อืม มันจะอันมันสิไปตามเขาบ่
อ้าวมันสิตามบ่ตามเลขดังเพิ่นบ่ว่าซั่นเด้อ
อืมตามเลขดังบ่
เนาะครับเนาะเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเอ้ยงวดว่าหันเข้าเต็มๆครับบ่ได้กลับจักเม็ดพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมสำหรับค่ายร่มไทรเนาะค่ะพี่น้อง
งวดนี้ก็มี4คู่คือกัน
อืม
อ่า
วันที่สิบหกทับสิบเอ็ดหกสี่
เอาพี่น้องตามนั้นเด้อเพิ่นหนึ่งหกวงกลมเมืองเกิ่งนะ
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก่าบวงถึงมาเอง
โอ้หนึ่งเก้าครับผม วิ่งเอ่อหนึ่งเก้ากับหกแปดครับ เน้นล่าง
อืมอันนี้ล่าง
ครับผม ปูว่าสอนหาถ้าเบิ่งมันสิเจอเลขดังเขาสั่นเด้อเพิ่นว่า
อืม
เอ่อสูตรคำนวณของปูมาจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ
จ่ายเลขดังตามเลขดังเท่าไหร่นะสองหา
ตามแท้แม่นบ่ปู
สองหาสองที่ตำแน่
ตามแท้ติ
อืม
เปล่าหยิบกวนหมูมันสิเต็ม
อืม
อืมเอาไปก้อนหมูรดผู้ใดซื้อได้ก็ได้ละ
ฟ้าวก่อน อืม
คือก็เอาหาเก้าเก้าหานั่นหั่นละ
อ่าผู้ใดได้ความรู้ก็ได้ติ
อืม
ก่อนมันสิอ่านก่อนสิเจอเลขดังเนาะปู
เดี๋ยวเลขดังน่ะ
อืม
มันก็ไม่ได้ตั้งแต่อันใบลอตเตอรี่นั่นล่ะ
อ่า
หกใบนั่นตัว
มันมันแม่นเอาก่อนเขาสิมาหาขายบ่แม่นบ่ปู
เมื่อแล้วเห็นเขามาขายอยู่นั่นมันบ่มีผู้บายผู้เบิ่งเนี่ยเอานี่เด้สินะ
โอ้มันมันมาขายอยู่ตลาดหน่อย
เออนี่เด้อติ
อืม
งวดนี้ก็
เอาทั้ง
ในใจผู้ว่าอยากให้มันออกมืออื่นนี่เด้พี่น้องเอ้ย
อืม
เออ
แคปภาพแคปภาพแคปภาพ
แต่ว่ามื้อนี้ว่าแต่วันที่สองหนึงแอดมินเดินทางมาเนาะเออ
ก็โพดกระเลียเลย
พอดีมาธุระ
มามาเอ่อ
มาธุระปูก็เลยโอ้ยแวะหาปูก่อนไปว่าคิดฮอดหลาย
มา อืม มาธุระเลยแวะมาปูปูอะคำนวณแบบสดๆให้เลย
เออแมนแมนแมน
บ่
บ่ได้เฮ็ดยากจักเม็ด
บ่ทันแล้วอยู่
เออ
มาแล้ว
เออจับจูดได้เด้อพี่น้องปูบ่ได้อันนั่นอยู่อ่าแต่ว่าก็คือแม่นยำ
เงินย่าง
มีตัวเดียว มีชุดเดียวแค่นี้
อืม
จุดเดียวนั่นละ
ครับผมบ่มีอีกบ่มีอีก
น้ำรอดบนล่าง
ครับผม
อืม
ปูแยก
ผู้ใดมาบนก็บนนั่นคือเฮ็ดเฮ็ดให้นั่นล่ะผู้ใดมาล่างก็รับมาล่างนี่ล่ะ
อืม หาหยิบ
อาจารย์อาจารย์มาแน่มาเอง
หาหยิบไว้ก่อนก่อนอ่า
มันอยู่ไว้กันตัว
อ่า
ก่อนสิเต็มสิอั้นก่อน
ก่อนจะเต็มจะอัน
เพิ่มเติมกองกฐินไปอีกกันปูจังสิใหญ่ๆเออมหาเฮง
โอ้ตัวไปฟังทิ้งอีกแล้วต้น
อ่า
เพราะว่าวันที่อย่างนี้ข่าววันที่เจ็ดเนาะปู
อืม
มหาเฮงก็เพิ่มเติมกับพี่น้อง FC อีกกันน่ะ
อ่า อืม
ทำบุญน้ำปูเฮา
อ่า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 นั่นแหละมันกันได้ยินแล้ว
ทำบุญกองกฐินมหาเฮง
อ่า
เพิ่มเติม
เจริญเจริญ
เอาเนาะครับเนาะ
ลงไปอีกวัดปูใหญ่สาธุค่ะ
เจริญเจริญเจริญ
อ่าเยี่ยมครับ
เก้าห้าเต็มเต็ม
ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาเนาะครับเนาะขอให้มีโชคมีหมาน
หาไว้รถไปลอตเตอรี่สิบเก้าเก้าสิบเอ็ด
โอ
อืมสิบ้เก้าเก้าสิบเอ็ด
ว่า
บักโควิดมัน
นะปู โอ้
สีเข้าแล้วบักโควิด
โอ้
โอ้
โควิด
มันสิออกนะปู
มันอยู่ออกบักโควิดนี่แหละ
ปาด
ออกดูนี่เนาะปู
อืม
เออออกโค
เนาะ
หนึ่งเก้าเก้า
วิดสิบเก้านี่แหละ
บ่ไปไสละเตี้ย
อืมมันจะสังเกตมึงเลยแล้วแรกมันไม่ได้มีครูครูครูเด้
สิวนอยู่นี่ ค่ะปู
มีแต่ครูกับเกียรเด้
ครูกับขีด
ในสมัยนั้นไม่ได้ขีดกับเกียรกันนะ
ครับ
อ่าสามเจ็ดไปเกียรเขาหายไปเกียรมันก็ไปต้องทันว่า
อืม
อืม
นำมึงรถห้อง
หยิบไว้ก่อนใคร
อืมแม่น
อ่า
ไม่งั้นท่านจะเสียใจทีหลัง
อืม
อืมเจ็ดนี่บ่มีที่ท่านจับได้เนี่ย
ครับ
ท่านมีที่จับได้
มันสิมาอีกบ่ปู
ถ้ามันสิมามันบอกว่าถึงเดี๋ยวลาบ
อืม
อืม
อ่าถ้าถ้าจะไม่เจ็ดได้ก็คือว่าเจ็ดเก้ารถ
อืม
โอ้เพิ่มเติม
อืม เพิ่มเติม
ถ้าเจ็ดมาเจ็ดเก่าใส่เลย
เออเจ็ดเก้าได้เลย
อืม
อืม
แต่มันมา
ขั้นเจ็ดมาเจ็ดเก่าใส่เลยพี่น้อง
ก็ขอว่าหนึ่งกับหกนี่มาแหละ
อืม
หนึ่งกับหก
เอาตามนั้นได้อพี่น้องเด้อฟังมันคักๆขั้นมันเจ็ดมาก็คือ
เนี่ยก็หาใส่เจ็ดอยู่ถึงว่าให้ไหน
ตาม
อืม
อืม
นั่นสิไม่เอียดเลยวนเจ็ดเนี่ย
เนาะหลายงวดแล้วดิปู
อ่าเจอมามันลบไปลบมาอยู่อีกเจ็ด
ครับผม
พอจะบอกว่าเนี่ยขันไปเจ็ดก็หาที่ลบมาแล้วว่าบนไปล่างรอนี่แหละลบไปลบมาอย่างนี้แหละอืมก็ที่นี่เนี่ยก็อยากให้หาเองไปละหาไว้เย็นสิบเก้าก็สิบ
จ้าปู
อ่าขั้นเจ็ดมากก็คือต่ำใส่เจ็ดเจ้าเลยพี่น้อง
หาไว้คือหาใบไปลอตเตอรี่
แต่ว่าที่แน่ๆก็คือปูเน้น
อืมวงกลมให้
หนึ่งเก้านะครับเนาะหนึ่งเก้าแค่นั้นเนาะครับเราตามนั้นเลยครับเด้อผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังนะครับเนาะ
เอ้าปูคือว่าหกแต่ว่าเป็นหนึ่งเก้าบ่คือคือเขียนผิด
ครับ บ่
ไป
หนึ่งเก้าปูตัวตัวที่แรกตัวนี้
ตัวนี้
เออตัวที่เห็น
บ่ตัววงกลมหนึ่งหนึ่งเก้า
ตัววงกลมไหมปูหนึ่งเก้าหรือหนึ่งหกปู
หนึ่งหกต้นโอ้หนึ่งเก้าต้น
นะ อ๋อหนึ่งเก้าจ้าปู
หนึ่งเก้า
ก็หกแปด
โอ
อ๋อ้ ค่ะชัดแจ๋วค่ะได้
หกกับหนึ่งนั่นน่ะ
อืม
จ้าปู
ครับ
หันหกหันหกมาจะเป็นหกแปดเลย
เอ่อถ้าหกมาหก
อืม
เรียกล่าง
แปด
ล่าง
ถ้าเจ็ดมาคือเจ็ดเก้า
อ้าวหนึ่งเก้ามันสินำมาอีกว่าเจ็บเสียงเซียมซี่น้ำปูใหญ่ไอ้หนึ่งเก้างวดที่แล้วเจ็บขึ้นไปเสียงเซียมซี่
เออ งวดว่าหันน่ะ
นั่นแล้วแล้วนั่นแม่นแล้ว
นำมาอีกบางวันหนึ่งกันนำอยู่ได้ปู
อืม
ที่มันสิมา
งวดงวดว่าหัน
เจ็บขึ้นไปขอเพิ่น
มันสิมาเลย
เพิ่นให้หนึ่งเก้าโคโล
บนนี่คือสองหาย
อืม
งามที่สุดเลย
งามที่สุดเนาะปู
อืม
ใช่ค่ะ
งามที่สุดเลย
โอ้พิจาร
สองหาสองสี่ส่วน
ครับผม โอ้ยมีซ้ำนี่หนึ่งเนาะปูเนาะเลขน้อยสุดปานนี้กันยังสิเอออย่าไปคิดหลายเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งหาฝันได้หรือว่ามาตรงกับเลขดังก็สิหาบ่ได้มิฉะนั้นเฮาหาไว้ก่อนใครนะครับเนาะอ่านี่ก็คือแนวทางจากอ่าปูร่มไทรนะครับเด้อ
เออ
ปูลมไส้เฮาแต่ลมไส้ใหญ่
นะครับเนาะเขาเต็มๆพี่น้องเอ้ยว่างั้นพี่น้องบ่ได้กลับจักเม็ดอันนี้ก็หวังว่าคือสิบ่ได้กลับคือกัน
เออ
โอ้นั่น
เนาะครับเนาะ
สมนั้นบ่ได้
เอาเนาะครับเนาะตามนั้นได้อครับเด้อสำหรับแนวทางจากอ่าปูค่ายร่มไทรเฮา
ได้มาสดๆร้อนๆอยู่ตีเสียนให้เมืองพร้อม
นะครับได้มาสดๆร้อนๆ ไป ไผมักไผชอบตัวไหนก็ตั้งพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ
ยังว่า
ใจ
ยังว่าท่านแล้วอยู่เว้ย
เออ เออนะครับเนาะแอดมินมาแบบ
ฟ้าแลบนะ
ฟ้าแลบเลยพี่น้องเอ้ยปูก็เฮ็ดให้ฟ้าแลบคือกันเอา
แล้วจุดกันแล้ว
พิจารณาเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า